สวัสดีครับผม Gomms นะครับ ในวันนี้ก็จะเป็น Review การ์ดชุดใหม่ชุด Tempest of the Gods นะซึ่งก็มีการ์ด spoil มาค่อนข้างพอสมควรแล้ว ผมจะพูดถึงแค่ใบที่ผมคิดว่าน่าสนใจ จะไม่พูดทุกใบเพราะบางใบ <laughs> ไม่มีอะไรพูดถึง ก็จะเริ่มจากเอลฟ์ก่อนเลย ใบแรกที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้คือ Kistoria Elin ก็ไล่ 6 ได้ 4-6 วอร์ดเข้ามาในสนาม heal เรา 3 แล้วก็ถ้าเราไล่มันด้วย 8 mana เราจะได้ Evo Point 1 Point ผมคิดว่าเป็นการ์ดที่ดีที่จะเล่นใน deck Anti Aggro Elf เพราะว่าหลาย ๆ ครั้งที่เราอยากเล่นการ์ดบนมือไปเพื่อชิง tempo แบบนั้น Fairy Beast จะ heal เราไม่เยอะเท่าไหร่ แล้วด้วยการที่ Kistoria Elin มีวอร์ดด้วยทำให้ผมว่ามันอาจจะทำหน้าที่ของมันในการ Anti Aggro ที่ดีกว่า Fairy Beast ส่วน 2 mana ให้ 1 Evo Point นี่ค่อนข้างคุ้มมาก ซึ่งส่วนมากการ์ด Enhance บางใบแบบผลของการ Enhance มันอาจจะไม่ต้องคุ้มมากขนาดนั้นก็ได้ แค่เป็น option ไว้ถ้าเกิดเรามี mana ผมว่าการ์ดใบนี้เก่งมากๆเลย น่าจะเป็น option ที่ดีของ deck midrange ใบต่อมา Wise Elf Butler ไล่4ได้ 2-5 วอร์ดผมอ่านแค่นี้ผมก็อยากเอามาใส่ deck แล้วใน meta ตอนนี้เพราะ meta ตัวนี้มีแต่ aggro เพราะฉะนั้น 2-5 เป็น stat ที่ดีอยู่แล้ว ยิ่งมีวอร์ดยิ่งโอเค ความสามารถนี่เหมือนของแถม เมื่อเราลงการ์ดเอลฟ์ที่ไล่ 6 ขึ้นไป ไอ้ใบนี้จะค่าไล่เหลือ 1 ผมว่ามันไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่ ยกเว้นว่าเราจะแบบไล่การ์ดไล่ 6 เสร็จแล้ว turn ต่อมาเรา drop Elf Butler 3 ตัวกับอะไรสักอย่าง หรือไม่ใน turn 7เราเล่นอะไรสักอย่างที่ไล่ 6 ไปแล้วก็ลง Elf Butler ไปด้วย ผมว่าเก่งอยู่โดยเฉพาะใน deck control Elf แบบที่ใช้ follower เป็นหลัก การ์ดของ Elf ที่ไล่ 6 เป๊ะๆก็มีมาฮิสแล้วก็คิสโตเลีย เอลินตะกี้ Fairy Beast ส่วนไล่ 7 ก็มี Forest Gigas ที่โอเคอยู่ผมคิดว่าเป็นการ์ดที่ดีมี deck อยู่ ผมจะ Review Legendary เสมอไม่ว่ามันจะดีหรือไม่ดี ซึ่ง Legendary ใบนี้จะเป็นใบแรกของซอสที่ไม่ได้ดีแบบตรงๆเลย เพราะมันเป็นความสามารถเมื่อได้ตี แปลว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ได้โวมันเนี่ยมันจะไม่เก่งขนาดนั้น และแน่นอนว่า drop 4ลง turn 4ไม่มีทาง stick อีกฝ่ายจะโวและตีทิ้งมาเสมอ นี่ก็ต้องดูว่ามันทำอะไรได้ บอกว่าเมื่อตีลดค่าร่ายของ Commander ทุกใบในมืออีกอันก็คือถ้าเกิดเราร่ายมันตอน 6 mana เราจะได้บวก1บวก1แล้วก็ rush 4-5 rush ก็ไม่แย่ ผมว่าตัวนี้สูสีกับเจโน่ เจโน่จะเก่งกว่าอยู่ดี เพราะว่า 4-3 rush นี่เป็นอะไรที่broken มากนะตอนนี้ เพราะมันตี Healing Angel ทิ้งฟรีได้ถ้าได้เริ่มก่อนทำให้ aggro Sword นี่นำไปเยอะเลย Guardian of the Round Table เหมือนการ์ดของ Mid Range หรือไม่ก็ Control มากกว่า The Dream น่าจะเป็นลง Guardian ได้เริ่มหลังโวตี แล้วออโต้ฮิเมะตอน turn 5เสร็จปุ๊บเราก็จะสามารถลงเซ Commander ตอน turn 6 ได้แต่ไล่4ได้ 3 4 แล้วมีความสามารถแบบลดการ์ดบนมือนี่มันดูไม่เหมาะกับซอสขนาดนั้น อย่างน้อยก็นะตอนนี้ ผมไม่คิดว่ามันจะเก่ง ผมคิดว่ามันยุ่งยากไป ใบนี้กัปตันวอลฟริตถ้ามันไล่7มันจะโอเคมากเลย เสียดายที่มันไล่8ถ้ามันไล่7เราลงมาต่อจากออโต้ได้ แล้วมันจะเป็นการที่ทำให้ออโต้ฮิเมะซามะ make sense คือ follower มีวอร์ดด้วย ใบต่อมาของ Dragon Phoenix Rider ไอนาเป็นการ์ดที่บ้ามากเมื่อ ดาเลียลงดาเลียแล้วเปิดได้มอน 4 ตัวแล้วเขาลงมอนมา 4 ตัวแล้วขู่ที่จะ lethal เรา turn หน้า สมมติว่าเขาดาเลียตอน turn 5 turn 6 สมมติเรามีมอนที่แบบไม่สามารถถูกตีได้บนบอร์ดตัวหนึ่งเราลงไอหน้าไป ไอหน้าจะเป็น 7-5 Storm ที่เราสามารถโบให้เป็น 9-5 Storm เลย ตีสวนไปได้ ซึ่งถ้าเราเป็น deck face แล้วเราทำ damage ไม่ได้แน่นอนเราจะชนะ นี่เป็นการ์ดที่เก่งมากถ้า meta มีแต่ aggro เพราะว่าพวก deck Sword อะไรแบบนี้ที่ชอบเล่นการ์ดให้เต็มบอร์ด เพื่อ pressure อีกฝ่ายปิดเกมไวๆเนี่ยเจอ Phoenix Rider สวนเข้าไปทีเดียวนี่อาจจะเปลี่ยนจากแพ้เป็นชนะได้เลยว่าเป็นการ์ดที่ดีมากๆ แต่matchup control ไม่เก่งเท่าไหร่ใบนี้ Wind Leader Cell ผมว่าเป็นการ์ดปิดเกมที่โหดมาก เราสามารถใช้มัน buff ให้ Servant of Darkness และตีหน้า 13 damage ได้ ผมคิดว่าเป็น finisher ที่โอเค และ 2 ได้ 2 2 ไม่มีความสามารถก็ไม่ได้แย่ขนาด แต่ผมว่า turn 2 ส่วนมากเราจะอยาก Oracle งั้นการ์ดใบนี้อาจจะไม่ดีเท่าไหร่ อาจจะเอาไว้เล่นเหมือน deck Greedy มากกว่า deck แบบ Anti Control แบบมี Finisher ด้วย ใบนี้ Demon Lord Acta stat ไม่แย่ ความสามารถก็ค่อนข้างโอเค คือทุกๆ 3 Shadow เราจะเสก 4 2 Rush ออกมา แล้วเราคุมไม่ได้คือมันทำเหนือ Shadow เราจะหมดหรือไม่ก็ที่เต็ม ซึ่งผมว่ามันค่อนข้างโอเคเลยเพราะส่วนมากตอน turn 7น่าจะมีประมาณ 6-7 Shadow แหละเพราะว่ามันจะเป็นไล่ 7 ได้ 5-6 ที่เสก 4 2 Rush 2 ตัว ถ้าเกิดว่า meta ค่อนข้าง midrange นี่ turn นั้นจะเป็น turn ที่การ์ดใบนี้มี Impact มากเลยจะช่วยให้เรากู้บอร์ดกลับมาได้ ผมว่าดูเป็นการ์ดที่โอเค แต่ว่าถ้าเกิดว่า meta ยังเป็น aggro มากๆ หรือว่าช้ามากๆ หรือไม่ก็มีแต่คนเล่นดีชิปอะไรแบบนี้ การ์ดแบบนี้ก็จะไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ทำให้มันอาจจะไม่มีอนาคต โอ้ใบนี้เป็น Legendary เนี่ย Mint of the Underworld บอกว่าเข้ามาปุ๊บการ์ดทุกใบใช้ Shadow แค่0ในการ trigger Necromancy จนกว่าไอ้ตัวนี้จะออกจาก Battlefield แปลว่ามันไม่น่าจะดี เพราะว่ามันน่าจะตายตั้งแต่มันลงมา เพราะว่า turn 4เป็น turn ที่มีไฟได้ไฟหนึ่ง EVO ได้พอดี พอ EVO ได้ตัวนี้ก็จะตาย มันน่าจะเป็นการ์ดที่อยู่ใน deck combo แบบ greedy greedy ได้ ก็ลงไอ้นี่ไปแล้วก็ลงอะไรก็ได้ที่มันใช้ Shadow ที่เราอยากลงมา ก็จะ trigger ได้หมด Death Tyrant อาจจะเป็นอันที่เหมาะกับมันมากที่สุด ผมไม่คิดว่าการ์ดใบนี้จะเป็นการ์ดที่เหมาะกับการ build around เพื่อสร้าง deck meta ได้ Little Soul Squasher ดูไม่เหมือนการ์ดที่จะเล่นได้ ให้คะแนนรูป 10 เต็ม 10 มาดูของบัตรกันบ้างก็เป็นเบลเพกอร์ผมว่าเป็นการ์ดที่สิ้นคิดมากเลยเพราะมันเหมือน Soul Dealer ดูจะแย่กว่าด้วยซ้ำในเมื่อ Soul Dealer ไม่ work การ์ดใบนี้ก็จะไม่ work เพราะ Soul Dealer ดีกว่าการ์ดใบนี้ด้วยซ้ำ Baphomet ใบนี้แอบดูน่าสนใจอยู่ตรงความสามารถ Enhance เพราะว่าเราสามารถลงมาตอน turn 5 แล้วเอา Tempest ขึ้นมาเล่นตอน turn 6 ได้ยากตรงที่ผมไม่รู้ว่าการ์ดแบบนี้ควรจะอยู่ใน deck แบบไหน แล้วมันดึง random ด้วยทำให้มันไม่ดีขนาดนั้นแน่นอน มาดูของ Heaven บ้าง Heavenly Aegis ไม่โดน damage ไม่เป็นเป้ายกเว้นจาก spell หรือเอฟเฟกที่เปลี่ยน Attack กับ Defense ก็เราอาจจะฆ่ามันยากอยู่ผมไม่คิดว่าเราจะได้ใช้การไล่กาวอยู่ดีต่อให้มันฆ่ายาก นึกถึงมอร์เดไค ผมว่ามันอารมณ์เหมือนมอร์เดไคแต่อาจจะไม่ดีกว่าด้วยซ้ำแล้ว turn 9นี่มันช้ามากเลย ผมคิดว่า meta ค่อนข้างจะเป็น aggro อยู่ในชุดหน้าเพราะฉะนั้นการ์ดใบนี้อาจจะช้าไป ผมไม่คิดว่าเราจะใส่การ์ดแบบนี้อยู่ดี ยกเว้นเราอยาก greedy หรือไม่ก็อยากเล่นมัน Dark Joan ผมชอบ flavor ของการ์ดใบนี้มากเลย คือไล่6ได้55 แล้วก็deal 2ใส่ follower ทั้งหมด ถ้าเกิดว่า follower พวกนั้นรอดเนี่ย ก็จะได้บวก2บวก0ไปไม่ว่าไม่สนใจว่าจะเป็นมิตรหรือศัตรูถ้าแข็งแกร่งพอที่จะรอดจาก2 damage ได้ จะได้รับพลังเพิ่มเสมอ ถ้าจะใส่ของใส่แทน Ancient Lion Spirit แต่ถ้าเกิดว่าอีกฝ่ายมีแต่ตัวเลือดเกิน 2 นี่มันจะลงไม่ได้ เพราะว่าลงไปนี่ทำให้เราตายเพราะฉะนั้น Lion Spirit อาจจะ safe กว่าทำให้ Dark John อาจจะไม่มีหน้าที่มาใบนี้บ้าง Gravekeeper Sonia ผมว่าเกือบดีแล้วล่ะ มันเป็นการ์ดบอร์ดที่เกือบโอเคนะ เกือบสู้อูได้นะ ถ้าเกิดเราเป็นจะกันเวททั้งหมดเลยไม่ใช่กันแค่ damage กันแค่ damage นี่จะเหมือนกับเอาไว้แก้เอลฟ์อย่างเดียว ถ้าเจอพวกอันที่ใส่ Dance of Death นี่ก็คือเละอยู่ดี มาถึงการ์ดทั่วไปกันบ้างสุดผมสงสัยว่าคนที่ได้รับการว่าจ้างให้คิดการ์ดใบนี้ใช้เวลาคิดการ์ดใบนี้กี่วินาทีไล่10ได้50 Stormbrain Ward แล้วดูเหมือนจะเป็นการ์ดไฮไลท์ของชุดด้วย ถ้าเป็นผมคงไล่คนที่คิดการ์ดใบนี้ออก เพราะมันสิ้นคิดแล้วก็น่าเบื่อมาก อย่างน้อยก็เป็นการ์ดที่อาจจะเล่นได้ใช้เล่นกับซาฮา ผมคิดว่ามันจะเล่นได้เพราะมันเป็นวอร์ดที่ HP 10 ซึ่งจะตอบหลายโจทย์มาก โดยเฉพาะกับ deck Dragon เพราะถ้าอีกฝ่ายไม่มี removal นี่คือจบเลย ฝ่าเข้ามาไม่ได้ 10 HP เยอะเกิน ผมให้คะแนน favor การ์ดใบนี้ 1 เต็ม 10 ไม่ได้ให้ความรู้สึกว่าเป็นซุสเลยไปต่อมา Keyblade Master Aqua ไม่ใช่ Grimnir War Cyclone ผมสงสัยว่าเราจะจ่าย 10 mana เพื่อเล่นไข่บะจริงๆนะว่ามันเป็นการที่เล่นได้เพราะว่า 3 ได้ 2 3วอร์ดนี่ดูเป็นอะไรที่โอเคใน meta aggro แล้วจ่าย 10 เพื่อดีล4ใส่หน้าอีกฝ่ายเนี่ยจะเป็น finisher ได้ คือมันไม่เชิงใช้ใส่หน้าอีกฝ่ายอย่างเดียวนะ คือมันกวาดบอร์ดอีกฝ่ายแล้วก็deal damage ใส่หน้าอีกฝ่ายด้วย ก็ลงประมาณไคบะต้องรอดูกันต่อไปเดี๋ยวผมว่าเล่นได้ไปนี่
Goblin is a good card.
นี่มันการ์ดบ้าอะไรกันเนี่ยไปต่อมา Wandering Bard Elta Goblin King นี่เป็นการ์ดที่ได้จาก Goblin Princess ถ้าเกิดว่ามันเป็นการ์ดเฉยๆด้วยทุกคนต้องใส่แน่นอน ดูยังไงก็ควรจะเป็นโทเค็นคงไม่ใช่การ์ดเฉยๆเรื่อง Goblin Princess ผมว่าพูดยากอยู่ว่าจะเก่งหรือไม่เก่ง เพราะว่าเราลงไอ้นี่ turn 5เราได้ 2 1 กับ 1 2 2 ตัวเสร็จแล้วพอไอ้นี่ตายเราได้การ์ดไล่สีที่เป็น 5 5วอร์ดมา ผมคิดว่าการ์ดแบบนี้เล่นได้ แต่ไม่รู้จะอยู่ใน deck แบบไหนผมยังมองไม่ออก ก็จะพอแค่นี้ก่อนนะสำหรับ Review ในวันนี้ถ้ามีการ์ดใหม่ที่น่าสนใจเพิ่มขึ้นมาอีก ผมก็จะคอย Review เรื่อยๆ ส่วนวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนมากๆครับผมที่ติดตามชมครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คราวหน้าครับผม สวัสดีครับ